นิทานธรรมชาดกเรื่องเพราะสร้อยเส้นเดียวแท้ๆ ก่อนสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งพระเจ้าพรหมทัตพระองค์หนึ่งแห่งราชวงศ์พรหมทัตครองราชสมบัติณเมืองพาราณสี วันหนึ่งพระองค์เสด็จประพาสพระราชุทยานพร้อมด้วยพระมเหสีและเหล่าข้าราชบริพาร หลังจากชมธรรมชาติจนเป็นที่พอพระราชหฤทัยแล้วทั้งสองพระองค์ได้เปลื้องเครื่องทรงและเครื่องประดับให้นางสนมดูแลรักษาไว้ เพื่อที่จะทรงกีฬาทางน้ำในสระโบกขรณีคือสระน้ำที่เต็มไปด้วยบัวอย่างสะดวกแต่นางสนมกลับละเลยหน้าที่และเผลอหลับไปเมื่อทั้งสองพระองค์เสด็จขึ้นจากสระปรากฏว่าสร้อยพระศอของพระมเหสีเส้นหนึ่งหายไป เจ้ารู้ไหมว่าใครเป็นผู้ขโมย พระเจ้าพรหมทัตตรัสถามด้วยพระพักตร์ที่บึ้งตึง เออคือคือว่าพระอาญาไม่พ้นเกล้ามีมีผู้ร้ายคนหนึ่งเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ผิวผิวดำแดง ได้แอบเข้ามาในเขตพระราชุทยานและขโมยสร้อยพระศอไปเพคะ นางสนมเกรงพระอาญาจึงแต่งเรื่องบิดเบือนเพชรทูลทรงเดชให้ภัยพ้นตัวโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของผู้อื่นเลย พระเจ้าพรหมทัตกำลังพิโรธมิทันได้ไตร่ตรองตรัสสั่งหัวหน้ามหาดเล็กออกติดตามจับกุมตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้โดยเร็ว บรรดาทหารมหาดเล็กต่างรู้แก่ใจดีว่าเมื่อบกพร่องต่อการให้ความอารักขาย่อมมีโทษหนักถึงประหารชีวิต โดยเฉพาะถึงขนาดปล่อยให้มีคนร้ายบุกเข้ามาจนถึงเขตพระราชุทยาน เมื่อต่างกลัวความผิดจึงเร่งออกค้นหาตัวคนร้ายด้วยความมุ่งมั่น จนล่วงเข้าสู่เขตชายป่าพบชาวบ้านคนหนึ่งถือคันเบ็ดเดินผ่านมา พิจารณาดูแล้วก็เห็นว่าเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ผิวเนื้อดำแดงตรงกับคำให้การของนางสนม น่าจะเป็นหัวขโมยจึงช่วยกันจับกุมตัวเพื่อนำไปรับการไต่สวน เจ้าขโมยสร้อยคอของพระมเหสีไปซ่อนไว้ที่ไหน พระเจ้าพรหมทัตตรัสสอบสวนด้วยพระองค์เอง ข้า ข้า ข้าพเจ้าไม่รู้เรื่องเลยจริงๆและไม่ใช่ไม่ใช่คนขโมยไป ชายผู้ถูกกล่าวหาตอบเสียงละล่ำละลัก แต่ขณะกำลังเดินอยู่ที่ชายป่าเพื่อจะไปจะไปตกปลาเห็นทหารจำนวนมากก็เลยตกใจวิ่งหนีก็เลยโดนไล่จับเอาตัวมาที่นี่แหละพระเจ้าข้า แสดงว่ามีพิรุธ พระเจ้าพรหมทัตทรงด่วนสรุป ถ้าไม่ได้ทำความผิดอะไรทำไมจึงต้องหลบหนีแถมมีการตะกุกตะกักไม่น่าเชื่อถือรีบรับสารภาพมาเร็วเข้าไม่เช่นนั้นจะถูกลงพระอาญาอย่างเฉียบขาดถึงขั้นหัวหลุดจากบ่า แต่แต่ข้าพเจ้าไม่ได้ไม่ได้เป็นขโมยจริงๆนะพระเจ้าข้า ผู้ถูกกล่าวหายังคงยืนกรานปฏิเสธ ดีละเมื่อยังกล้าปากแข็งเห็นทีต้องถูกโบยจนกว่าจะยอมรับสารภาพทหารลงมือได้ ครั้นเห็นทหารถือแส้เดินตรงเข้ามาหาเดนตาถมึงถึง ชายผู้เคราะห์ร้ายถึงกับร้องเสียงหลงคิดในใจว่าอย่างไรก็คงหนีพระอาญาไม่พ้นเห็นทีต้องแต่งเรื่องโกหกเพื่อเอาตัวรอดไปก่อน ยอมแล้วยอมแล้วพระเจ้าข้าอย่าลงพระอาญาเลยข้าพเจ้าขอรับสารภาพโดยไม่บิดพลิ้ว พระเจ้าพรหมทัตทรงพระสวนอย่างผู้ชนะ ฮ่าฮ่าถ้าเช่นนั้นจงรีบไปนำสร้อยพระศอพระมเหสีมาคืนแต่โดยดีจะได้พิจารณาให้รับโทษเพียงสถานเบา ข้าพเจ้าขาย ขายสร้อยเส้นนั้นให้กับท่านเศรษฐีไปแล้วพระเจ้าข้า เมื่อเศรษฐีถูกนำตัวมาสอบสวนตอนแรกก็ให้การปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้แต่อย่างใดแต่ครั้นพอจะถูกลงพระอาญาเห็นว่าตนคงไม่อาจทนทันทรมานได้แน่มีหนทางเดียวที่จะเอาตัวรอดได้ก็คือการโยนความผิดให้ผู้อื่นต่อ เดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า พระเจ้าได้มอบสร้อยพระศอเป็นของกำนัลแก่ท่านพราหมณ์ปุโรหิตซึ่งเป็นที่ปรึกษาราชการด้านขนบธรรมเนียมประเพณีจารีตของพระองค์นั่นแหละพระเจ้าข้า จริงหรือท่านปุโรหิตคงไม่ทราบเสียนะว่าของกำนัลที่ได้รับมีประวัติความเป็นมาเช่นไร นี่หัวหน้ามหาดเล็กรีบไปเชิญตัวมาเดี๋ยวนี้ พระเจ้าพรหมทัตตรัสสั่งด้วยพระสุรเสียงอันก้องกังวานตามแบบอย่างผู้มีอำนาจ พราหมณ์ปุโรหิตเมื่อทราบว่าเป็นพระราชประสงค์ก็รีบเดินทางมาเข้าเฝ้าณที่อุทยานนั้นทันที และได้ให้การปฏิเสธเพราะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลยครั้นถูกคาดคั้นหนักเข้าเห็นว่าคงยากที่จะแก้ตัวให้พ้นภัยได้ในเวลากระทันหันเช่นนี้ จึงใช้วิธีเดียวกับผู้ถูกกล่าวหาทุกคนนั่นคือซัดทอดผู้อื่นต่อไป ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้าสร้อยพระศอเส้นนั้นข้าพระองค์มอบให้เป็นรางวัลแก่ชายนักร้องผู้หนึ่งไปโดยเสน่หา ด้วยเสียงร้องของเขานั้นไพเราะเพราะพริ้งจับใจเหลือเกินพระเจ้าข้า ด้วยเหตุนี้นักร้องคนดังกล่าวซึ่งไม่รู้อิโนอิเนเลยสักนิดกลับต้องถูกนำตัวมาสอบสวน เมื่อเห็นว่าหากไม่รับสารภาพคงไม่พ้นโดนโบยด้วยแส้หรือถูกตีด้วยกระบองเป็นแน่ จึงได้อ้างไปว่าได้มอบให้เป็นค่าตัวแก่โสเภณีชื่อดังแห่งเมืองนี้ไปแล้ว ครั้นนางโสเพณีถูกนำตัวมาคาดคั้นและโดนเฆี่ยนตีลงทัณฑ์ทรมานสักเพียงใดแต่นางก็ยังคงให้การปฏิเสธเสียงแข็งกล่าวแต่เพียงว่าไม่รู้ไม่เห็น ไม่ได้เป็นผู้ครอบครองสร้อยพระศอของพระมเหสี และนางไม่ยอมแต่งเรื่องโกหกเพียงเพื่อเอาตัวรอดเพราะเกรงกลัวต่อความผิดบาปหากใส่ความผู้อื่นด้วยเรื่องที่ไม่มีมูลความจริง อำมาตย์อาวุโสผู้หนึ่งเมื่อทราบเรื่องรีบมาเข้าเฝ้า หลังจากสอบถามเหตุการณ์จากเหล่าทหารมหาดเล็กและฟังคำให้การของผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดอย่างพินิจพิจารณา เห็นว่าจำเลยต่างยอมรับสารภาพและให้การไปส่งเดชพอให้ตัวเองพ้นภัยด้วยเกรงพระราชอาญา มั่นใจว่าคดีนี้ต้องมีเบื้องหลังจึงกราบทูลอาสาเป็นผู้ดำเนินการสอบสวนต่อพร้อมทั้งให้คำมั่นว่าจะนำสร้อยพระศอมาถวายคืนพระมเหสีได้อย่างแน่นอน พระเจ้าพรหมทัตทรงเห็นว่าเป็นข้าราชบริพารเก่าแก่ อีกทั้งเคยแสดงความรู้ความสามารถเป็นที่ประจักษ์มาหลายครั้งจึงตรัสอนุญาต ท่านอำมาตย์สั่งทหารให้นำจำเลยทั้งห้าไปคุมขังรวมกันไว้ก่อน แล้วให้คนสนิทไปคอยซุ่มแอบฟังคำสนทนาของทุกคนในเวลาค่ำครั้นเห็นว่าปลอดคนแล้วเศรษฐีก็เปิดฉากด่าว่าชายผู้ถูกจับขณะจะไปตกปลาทันที น้อยแน่เจ้าบ้าข้าไม่เคยรู้จักหรือทำความเจ็บช้ำน้ำใจอะไรให้เจ้าเลยแม้แต่น้อย ทำไมเจ้าจึงต้องมาซักทอดให้ข้าได้รับความเดือดร้อนไปด้วย ชายนักตกปลามีสีหน้าสลดอย่างสำนึกผิด ก็ก็ข้าเห็นว่าท่านร่ำรวยมีทรัพย์สินเงินทองมากมายน่าจะหาวิธีใช้มันติดสินบนเพื่อให้ตัวเองและตัวข้าพลอยรอดพ้นจากพระอาญาได้นะสิ แล้วเจ้าล่ะพราหมณ์โปรหิตกล่าวขึ้นบ้าง เรื่องอะไรต้องมาดึงข้าเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เศรษฐีพยายามฝืนยิ้มอย่างยากลำบาก ข้าพเจ้าเห็นว่าท่านรับราชการมานานคาดว่าน่าจะมีเส้นสายมีสมัครพรรคพวกพอที่จะช่วยเหลือตนเองรวมทั้งพวกเราทั้งหลายให้พ้นคดีความคราวนี้ได้นะสิ ท่านก็เหมือนกันนักร้องหนุ่มเสียงทองตัดพ้อขึ้นบ้างเป็นถึงพราหมณ์ชั้นผู้ใหญ่แล้วทำไมต้องโยนความผิดมาให้ผู้น้อยอย่างข้าพเจ้าด้วย ตอนนั้นตตตอนนั้น พราหมณ์ปโรหิตถึงกับพูดติดอ่าง ก็มันคิดอะไรไม่ออกนึกว่าถ้ามีนักร้องเสียงทองมาช่วยขับกล่อมในห้องขัง จะได้ฟังเพลงพอได้คลายทุกข์นะสิ เจ้าก็ไม่ได้ดีไปกว่าคนอื่นนักหรอกหญิงโสเภณีกล่าวตำหนิ รู้หรือไม่ว่าการกล่าวโทษหรือซัดทอดผู้อื่นทรงเดชนอกจากจะไม่ทำให้ตนเองพ้นผิดแล้วยังสร้างความเดือดร้อนให้แก่เขาและยังทำให้เรื่องยุ่งยากสับสนมากขึ้น นักร้องหนุ่มพยายามฝืนยิ้ม ก็ข้าข้าเกรงว่าอยู่ในคุกตามลำพังจะเหงาก็เลยอยากให้เจ้ามาอยู่เป็นเพื่อน แล้วนักโทษทั้งห้าคนก็ถกเถียงกันขนานใหญ่กล่าวโทษซึ่งกันและกันทหารมหาดเล็กที่แอบซุ่มฟังอยู่รีบไปรายงานเหตุการณ์และข้อความทั้งหมดแก่ท่านอำมาตย์อย่างถ้วนที หลังจากฟังเรื่องราวโดยพิจารณาใคร่ครวญหลายครั้งอำมาตย์จึงเชื่อว่าพวกเขาเหล่านี้น่าจะไม่ใช่หัวขโมย วันรุ่งขึ้นจึงไปค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมณบริเวณรอบๆสระโบกขรณีที่พระราชาและพระมเหสีทรงกีฬาทางน้ำเมื่อวันวาน จนได้พบกับลิงฝูงหนึ่งซึ่งลิงจ่าฝูงกำลังนำบริวารออกมาเก็บผลไม้ในอุทยานเป็นอาหาร คงเป็นลิงตัวใดตัวหนึ่งในฝูงนี้ที่แอบมาขโมยสร้อยพระสอของพระมเหสีไป ท่านอำมาตย์พยายามคิดปะติดปะต่อเหตุการณ์ในใจ แต่จะสั่งทหารไล่ต้อนจับมาสอบสวนเหมือนมนุษย์ก็คงไม่ได้ต้องหาอุบายหลอกล่อให้มันนำออกมาจากที่ซ่อน ไม่นานนักท่านอำมาตย์ผู้ชาญฉลาดก็คิดอุบายได้ประการหนึ่งจึงสั่งให้นายช่างหลวงทำสร้อยพระสอเส้นใหม่ซึ่งประดับด้วยเพชรเทียมขึ้นมาหลายเส้น จากนั้นจึงให้ทหารนำสร้อยปลอมเหล่านั้นไปวางไว้รอบๆสระโบกขรณี เมื่อพวกลิงเห็นต่างก็มาหยิบฉวยเอาไปเล่นกันด้วยความซุกซน ลิงจ่าฝูงซึ่งเป็นผู้แอบมาขโมยสร้อยพระสอไปเห็นบริวารต่างนำสร้อยเพชรมาอวดกันเล่น จึงไปนำสร้อยพระสอเส้นจริงที่ตนนำไปซ่อนไว้ในโพรงไม้มาอวดบ้าง อำมาตย์ซึ่งซุ่มดูอยู่ก็เห็นว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผน จึงสั่งให้ทหารออกจากที่ซุ่มซ่อนช่วยกันส่งเสียงตวาดขับไล่พวกลิงพากันตกใจทิ้งสร้อยในมือและกระโจนหนีกันจ้าละวัน ในที่สุดพระมเหสีก็ได้สร้อยพระสอคืนด้วยกลวิธีอันชาญฉลาดของท่านอำมาตย์ ซึ่งได้รับคำยกย่องชมเชยจากคนทั้งหลายและพระเจ้าพรหมทัตถึงกับกล่าวสรรเสริญต่อหน้าที่ประชุมเหล่าข้าราชบริพาร เมื่อเกิดศึกสงครามย่อมต้องการทหารกล้า ในเวลาปรึกษาข้อราชกิจสำคัญย่อมต้องการผู้รอบรู้ และมีใจคอหนักแน่นครั้นยามที่บ้านเมืองสงบสุขข้าวกล้าผลาผลพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ย่อมต้องการบุคคลอันเป็นที่รัก และในเวลาที่มีเหตุลึกซึ้งแยบยลให้พิจารณาแก้ไขย่อมต้องการนักปราชญ์ราชบัณฑิตผู้ชาญฉลาดเหมือนดังท่านอำมาตย์นี้แล พระเจ้าพรหมทัตทรงเห็นด้วยกับเหล่าข้าราชบริพารทั้งหลายที่มาประชุมอยู่พร้อมหน้าให้เลื่อนตำแหน่งจากเดิมขึ้นเป็นมหาอำมาตย์เอกอีกทั้งพระราชทานทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองเป็นรางวัลจำนวนมาก พร้อมกันนี้ได้ทรงปล่อยนักโทษทั้งห้าให้เป็นอิสระผู้มีสติปัญญาความรู้ความสามารถย่อมเป็นที่ต้องการของชนทุกเหล่า ได้การต้อนรับในทุกสถานและสร้างคุณความดีช่วยเหลือผู้อื่นได้เสมอ